มาทำแชมพูสมุนไพรมะกรูดไว้ใช้กันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรอ่อนโยนเหมาะกับทุกสภาพผมนะคะทำแชมพูไว้ใช้เองในช่วงที่มะกรูดมีเยอะ และวิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีมะกรูดครึ่งกิโล ชุดทำแชมพูแบบใสและน้ำเปล่าสำหรับชุดทำแชมพูเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ มาเริ่มจากการเลือกมะกรูดค่ะ มะกรูดที่เลือกใช้เป็นมะกรูดแก่ ลูกใหญ่แบบนี้ยิ่งดีเลยค่ะ เราจะใช้แต่ผิวมะกรูดนะคะ หั่นใช้แต่ผิวมะกรูด แต่ถ้ามีเนื้อมะกรูดติดมาด้วยนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ ที่เราไม่ใช้เนื้อมะกรูดเพราะน้ำมะกรูดจะมีความเปรี้ยวมีความเป็นกรดสูง อาจจะทำให้ระคายเคืองหนังศีรษะได้ ส่วนของเนื้อมะกรูดสามารถเก็บไว้ทำน้ำยาล้างจานได้นะคะ สำหรับผิวมะกรูดมีน้ำมันหอมระเหยที่มีคุณสมบัติยับยั้งเชื้อราช่วยลดอาการคันศีรษะและรังแค ช่วยทำให้ผมดกดำเงางาม กระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผม หลังจากที่เราได้เปลือกมะกรูดหรือผิวมะกรูดแล้วก็นำไปต้มนะคะ ใส่น้ำลงไปพอให้ท่วมผิวมะกรูด ระหว่างที่ต้มก็ปิดฝาด้วยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็ปิดเตาได้เลย จากนั้นก็ยกลงจากเตาแล้วพักไว้ให้เย็น ตอนนี้น้ำต้มผิวมะกรูดก็เย็นลงแล้ว จากนั้นเราจะนำไปปั่นค่ะ ปั่นเนื้อกับน้ำรวมกันได้เลยนะคะ ได้เนื้อละเอียดแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอปั่นเสร็จแล้วก็นำมากรองค่ะ กากที่ใช้ก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เพราะยังมีความหอมของผิวมะกรูดอยู่ เราสามารถนำไปต้มรวมกับเนื้อมะกรูดที่เหลือทำน้ำยาล้างจานได้ค่ะ พอกรองเสร็จแล้วได้อยู่ที่ 500 ml หรือครึ่งลิตรนั่นเองค่ะ ต่อไปก็นำมาผสมทำแชมพูกันเลยนะคะ ผสมตามเอกสารในชุดทำแชมพูที่ซื้อมาได้เลย ละลายผงฟองกับน้ำเปล่าก่อน คนผสมให้ผงฟองละลาย ใช้น้ำเปล่า 2.5 ลิตร สูตรนี้เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้แชมพูอยู่ที่ 4 ลิตรถึง 4.5 ลิตรเลยค่ะ ซึ่งภาชนะที่นำมาคนก็ควรมากกว่า 4.5 ลิตรนะคะ และถังนี้ก็เป็นถัง 5 ลิตรก็น่าจะพอดี พอผงข้นละลายหมดแล้วต่อไปก็ใส่น้ำสมุนไพรได้เลย น้ำผิวมะกรูดที่เราปั่นไว้ นอกจากผิวมะกรูดแล้วเรายังสามารถใส่สมุนไพรอย่างอื่นได้นะคะนำไปต้มกับผิวมะกรูดเช่นบอระเพ็ดหรือขิง ที่เป็นประโยชน์ต่อเส้นผมและหนังศีรษะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากัน และส่วนผสมต่อไป 28 CT ใช้อยู่ที่ 1 กิโล ซึ่งเป็นสารประกอบในการทำแชมพูที่ทำให้เกิดฟอง และอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำตามขั้นตอนที่เอกสารแนะนำ ซึ่งส่วนผสมทั้งหมดเขาจะให้มา 7 รายการ มีน้ำหอมสำหรับแชมพูด้วย แต่วันนี้เราไม่ใช้น้ำหอมนะคะ เพราะกลิ่นของผิวมะกรูดก็หอมมากแล้ว ต่อไปเป็นลาโนลีนค่ะ ลาโนลีนมีลักษณะเป็นเกล็ด ตัวนี้จะคนนานหน่อยนะคะ กว่าจะละลายหมด ซึ่งลาโนลีนจะช่วยบำรุงเส้นผมให้นุ่มรื่นชุ่มชื้นและเงางาม ต่อไปเป็น KT KT เป็นสารลดแรงตึงผิว ช่วยทำความสะอาดเส้นผมและผิวอย่างอ่อนโยน ต่อไปเป็นผงข้นค่ะ ผงข้นหรือเกลือจะช่วยเพิ่มความข้นหนืด ปริมาณที่ทางร้านให้มาก็จะพอดีเลยนะคะ สุดท้ายเป็นสารกันเสียค่ะ ซึ่งจะช่วยยืดอายุให้อยู่ได้นานประมาณ 1 ปี จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันดี จะเห็นได้ว่าเวลาเราคนไปเรื่อยๆ ฟองก็เพิ่มขึ้นนะคะ และความข้นหนืดก็กำลังดีเลยค่ะ เราจะปิดฝารอให้ฟองยุบประมาณ 4-6 ชั่วโมง ตอนนี้ฟองก็ยุบแล้วนะคะ จะเห็นว่าได้สีที่สวยมากเลยค่ะ จากสมุนไพรผิวมะกรูด ต่อไปก็เตรียมกรอกใส่ขวดได้เลยนะคะ สำหรับแชมพูสระผมที่ได้ 4 ลิตร กรอกใส่ขวดขนาด 250 ml แล้วก็จะได้ถึง 16 ขวดเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถทำเป็นของขวัญของฝากได้นะคะ สิ่งดีๆมีประโยชน์จากสมุนไพรผิวมะกรูด ภูมิใจทั้งคนให้คนรับเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากสนับสนุนในการทำคลิป สามารถสนับสนุนได้ทางพร้อมเพย์เบอร์นี้เลยค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ